นะครับก็ตอนนี้ดารามาแล้วนะครับน้องม่อนสุรศักดิ์มาถึงแล้ว
ครับผม
ม่อนม่อนปี โดนัทกับน้องเซ่ อีเซ่
อีเซ่
โดนัทกับอีเซ่ ก็เขาเขาบอก
เอาทำไมไปไปเรียกเขาอีทำไมอะมอน
ไม่ใช่มันเป็นชื่อนามแฝงเขา
อ๋อ
อ่าโดนัทกับน้องเซ่ครับคนละ
ตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมสัมผัสมือกันนะครับ
อยู่คนละทีม ครับผม
ท่าม่วงก็มาในชุดสีม่วง เทพมงคลมาในชุดสีเขียว
รู้เรื่อง อ่า นะครับพอจบคู่นี้ครับเดี๋ยวเราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางราชบุรีนะครับ นี่นี่หยิบไม้ดิ
อะไรวะ
อะไรวะอะไรมันเล่นมุกอยู่เมื่อกี้ อ๋อ อ๋อทุกคู่อ๋อเรามีไลฟ์สดนะครับใน Facebook AllStarKan นะฮะเข้าไปชมได้นะครับพี่น้องจ๋านะใครที่อยากชมนะฮะชวนพ่อแม่ทางบ้านนะฮะชมก็ได้เลยครับ
นะครับรายชื่อผู้เล่นของเทพมงคลนะครับผม อะไรที่ชื่ออะไรบ้าง อ๋อท่าม่วงนะครับรายชื่อผู้เล่นของ อ่าอ่า อันนี้
รายชื่อโรงเรียนเทพมงคลรังสีนะครับ จุฑารัตน์นะครับนะฮะ น้องนภัสสรครับน้องวรัญญา โลโลน้องธรัชนันท์ครับน้องเอ่อจิรา จิราพัฒน์นะครับ จิราพัฒน์ครับน้องนันทพัฒน์นะครับน้องสาวิตรี
มึงจบปอะไรเนี่ย
จบสิทธิ์ดวงสิตานะครับ โอ้โห พี่เลย
น้องพินประภานะครับน้องพิทยาพรน้องนันทิชาน้องวรน้องวรวรรณ
อ่า อ่า
น้องจันลภาน้องอริสราน้อง
ครับ
โอ้อันนี้ยาก
น่ะเห็นไหมจบเพราะอะไรวะ
น้อง
จบเพราะอะไร
สาลิกา
นี่ไงบอกแล้วไง
น้องสาลิกาเออ
อ่า
โอ้ยกว่าจะอ่านออกใคร
แล้วก็มาต่อด้วยโรงเรียน
โรงเรียนท่าม่วงนะครับเด็กหญิงณัชชรดาเด็กหญิงพิมรพัฒน์
ครับ
เด็กหญิงณัชชานันท์เด็กหญิงวาริสาเด็กหญิงอริสลาเด็กหญิงกวินทิพย์เด็กหญิงปิ่นลักษณาเด็กหญิงแสงตะวันเด็กหญิงวรวรวลัยเด็กหญิงวนันทิยาเด็กหญิงสุพันนี
จ้า ครับ
เด็กหญิงชนาการเด็กหญิงธีรพัฒน์เด็กหญิงสุริปภาเด็กหญิงณปพัฒน์นะครับผม
ครับผมมาชมครับในฟุตบอลคู่พิเศษอีกหนึ่งคู่ครับฟุตบอลหญิงครับ โรงเรียนเทพมงคล
เอ่อ
เทพมงคลรังสีครับโดยการนำของท่านดรยงยุทธสงพโยมครับแล้วก็โรงเรียนท่าม่วงราชบำรุงโดยการนำของท่าน
นักเตะธนิกนะครับนักเตะธนิกที่ไปเตะบอลอยู่นะครับออกมาออกมาไกลๆเลยนะครับผม <laughs> ออกออกมานี่เลยครับผู้เขาเรียกหัวหน้าทีมเรียกฮะ
ส่วนโรงเรียนท่าม่วงราชบำรุงครับโดยการนำของท่านผอ.แสงอรุณประสบการณ์นะครับ มาชมกันครับยี่สิบห้านาทีครับ คู่เป็นฟุตบอลหญิงครับอีกสองโรงเรียนดาวดังในจังหวัด KANCHANABURI ครับจากอำเภอท่าม่วงกับอำเภอเมืองท่าม่วงก็มาในชุดเสื้อสีม่วงครับโดยท่านผอ.แสงอรุณประสบการณ์ครับเจอกับท่าน โรงเรียนเทพมงคลรังสีท่านดรยงยุทธสงพยม จบจากคู่นี้ครับก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับและหลังจากนั้นก็จะเข้าตามลำดับที่เราได้วางโปรแกรมไว้
ครับผม
ยินดีต้อนรับครับพี่ทรงเดชพรนพดลครับผู้บริหารของเวอร์ซุสปอร์ตนะครับแล้วตอนนี้เททีมของเทพมงคล รังสีก็ใส่ชุดของเวอร์ซุสปอร์ตเลยครับส่วนใหญ่ก็เป็น วอลเล่ครับโอ้โหนี่ถือว่ามีดีกรีของระดับประเทศแล้วครับของเทพมงคลครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักกีฬาวอลเล่
ครับผมตอนนี้ ท่าม่วงนะครับได้บอลมาที่เบอร์เจ็ดนะครับล็อกบอลขึ้นมาส่งมาทางปีกซ้ายมองหาเพื่อนนะครับตรงนี้คลึงบอลมาท่าม่วงส่งคืนหลังมาเบอร์เจ็ดอีกรอบหนึ่ง มองเปิดยาวเข้ามาลูกนี้เอายังไงฮะหลุดไปแล้ว ลูกนี้เทพมงคลเทพมงคลโดนแตะลอดวางขาไปกระชากลงไปอีกที แหมไม่พ้นครับกองหลังอ้าว
ถือว่ายังไปกับบอลได้ดีครับโรงเรียนของเทพมงคลครับนี่ครับพาบอลส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกีฬาของวอลเลย์บอลของโรงเรียนเทพมงคลครับของท่านดรยงยุทธสงพยม
ไม่ ครับ เขาบอกว่าเทพมงคลนี่เป็นรองแชมป์วอลเลย์บอลนะฮะ
ใช่ครับผม
ชุดนี้ทั้งชุดเลย
ยินดีต้อนรับครับ บี พี ของธนิก แปดสี่ครับนี่ครับ
นั่นน่ะดิ
บี พี เตะขึ้นมาครับของเทพมงคลครับ
นี่เตะลงมาลูกนี้มองไปไกลเลยครับมองไปไกลเลยเป็นยังไงยังไงยังไงท่ามองยังไงว้าวว้าว
ไอ้ เอ้าเหลือเหลือจะเชื่อ ซ้ายเตะก่อนขวาเตะตามล้มเฉย
โอ้วืดวืดภาษาภาษาเอ่อ ภาษาชาวบ้านเรียกเรียกไอภาษาโทรทัศน์เรียกวืด
ครับ
ภาษาชาวบ้านเรียก
ว้าว โอ้ยจะกินเลยนักหนา
อันนี้ตรงนั้นมีงูเห่าไงเฮ้ย
เขายังไม่ได้ยิงเลย
ไอเทพมงคลเพิ่งได้บอลในกรีดการ์ดอยู่นั่นเนี่ย
โอ้โห โอ้โหกินกันใหญ่
อ่าเทพมงคลครับ เทพมงคลเลี้ยงมาทางปีกขวาลากขึ้นมาเฮ้ยเล่นคนเดียวเล่นไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งให้เพื่อนบ้างเฮ้ยเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ยนั่นไงน
เฮ้ยั่
นไง
เฮ้ยอาจารย์ อาจารย์
เดี๋ยวท่าม่วงเขาเขาเขาเล่นอะไรวะแล้วเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
นั่น โอ้โห เฮ้ยเลยเฮ้ยเย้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 
ยังไง ยังไงยิงไอ้โต
เฮ้ยโอ้โหลุ้นที่ผายเลยผักดูลุ้นที่ผายเลยเฮ้ย
ไอ้
ไอ้หนูใจโลก
ลุ้นแบบเอ้ยเบาๆกันเดี๋ยวเสียงเข้ากล้องพี่เขา
ไม่เกี่ยวก็ถ่ายภาพนิ่ง เอาละครับเรามาชมกันต่อฮะนะฮะฟุตบอลหญิงฮะ
เป็นไงฮะ เป็นลูกฟรีคิกหรือไงฮะ
ครับผมลูกล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้าอันนี้เป็นล้ำหน้าครับ
อ๋อฟรีคิก
นี่ครับหมอนทองจะได้เตะ
ท่าม่วงยังงงอยู่เลยว่ากูได้ลูกฟาวตอนไหนวะ
ล้ำหน้าไง ที่ได้ก็ได้ลูกล้ำหน้าเมื่อกี้เอานี่
อ่าแต่มา ท่าม่วง
ไปแล้ว
ออกไปแล้ว เอ้ยเอากองเชียร์ฝั่งนู้นไปนั่งข้างนอกไป
กองเชียร์ฝั่งโน้นถ้าเสียงดังนู้นเลยนะภูเขาด้วยเลยนะ ไปเชียร์ภูเขาเลยลูกเสียงดังเหลือเกิน
พูดไม่คิด
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วแล้วยังไงแล้วแล้วยังไงแล้วเป็นแล้วก็แล้วก็แล้วก็โอ้โหหลุดออกไป
โรงเรียนท่าม่วงนี่เขามีไอ้นี่ด้วยนะมีอะคาเดมี่ของโรงเรียน
มีอะไรฮะ มีไหม ล่ะ
แต่เป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ได้ทำมั้ง
อ๋อพี่รู้ได้ไง
ก็จะทำจะออกมาอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูด ขยันพูดซะด้วยเอาละครับจะได้เตะจากปากประตูครับ
ครับผม
อ่าม่วงครับได้ตูมเดียวออกมาเลยครับแม่
อ่า
มาแล้วหลุดมาแล้วครับท่าม่วงหลุดมาทางกับซ้ายแล้วมันปั๊มกันยังอยู่ครับไปแล้วลูกนี้ก็ใช้แล้วเลยไปแล้วก็โอ้โหออกไปแล้ว
เออ เมื่อกี้น้องเบอร์สี่ของท่าม่วงจะทำท่าซีดาน turn นะแต่ทำไม่ได้ซีดาน
อะไรฮะ
turn
ซีดานเทิร์นนะ
เออ
ไหวแล้วครับลูกนี้ยังวนอยู่แม่ของกลับมาได้ครับแล้วก็จะโลกมาแล้วมันจะมาแล้วก็โยนก็จะโยนไม่โยนครับไม่โยนแล้วโยกอยู่ด้วยมาแล้วก็โยนเข้ามาได้ลูกนี้ทำไงก่อนโอ้โห ลูกนี้โอ้โหยังชุลมุนก็อยู่ครับลูกนี้โอ้โหแล้วลูกเข้ามาแล้วนี่ไม่ไป
เอาไงเอาไง
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เฮ้ยโอ้โห
เอาไงเอ้ยเอ้ย
สกัดออกไปได้ครับแม่
ไปแล้วครับท่าม่วง เบอร์เจ็ดกระชากลากเลื้อยขึ้นมาคนเดียวมองหาเพื่อนเปิดเข้ามาให้ตรงกลางศูนย์หน้าเบอร์ห้าเบอร์ห้ากระชากไป
อันนี้เขายืนทำอะไรกันอ่ะเขายืนเข้าแถวทำอะไรกัน
เบอร์ห้า เบอร์ห้ามองหาเพื่อนเลี้ยงคิดอะไรไม่ออกเลี้ยงไปหาคนอื่นดีกว่า
เอาแล้ว
นะครับลูกนี้โอ้โหโดนกระแทก
เอาแล้วโอ้โหโดนกระเบียดนิดนึงแล้วไม่เป็นไร
ใหญ่เกินนะ กองหลังของเทพมงคลใหญ่ตัวเบลเลอร์เลย เอาละครับเบอร์เจ็ดได้อีกแล้ว
ไป
เบอร์เจ็ดดึงออกมาเบอร์เจ็ดมองหาเพื่อนไม่มีใครเอาเตะกันดิ
ไอ้สีเหลืองใครสีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองออกมาออกมาสีเหลืองวิ่งทำไมล่ะเฮ้ย
เฮ้ยสีเหลือง สีเหลืองหน้าอาจารย์หรือไงวะ
สีไม่ไปเขาออกมาเลย ลงไปทำไมอ่ะสีเหลือง
เฮ้ย เขาบอลนักเรียนคุณครูลงมาทำไม
เออครูออกมาเลยครูที่ไหนแล้วพะโลง โอ้โห
เออ
เออคือคักเดี๋ยวได้จะเอาบอลนักเรียนมาเตะตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วครับทางบอลตัดได้ครับไปอยู่ครับมาแล้ว เทพมงคลรังสีกระชักไปทางปีกขวาครับ
อ่า
ล็อกหลบเข้ามาใน ส่งให้ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยรับโลกกระชากมาตุ้ยนุ้ยโอ้โหตุ้ยนุ้ยโอ้ยรถถังโอ้โห
โอ้ย รถถัง
ตุ้ยนุ้ยสู้เขา
รถถังเมืองการ
แฮนด์บอล เอาละครับ
ไอ้ไอ้ท่าม่วงเดี๋ยวเหลือไม่ไม่ครบส่วนนะเฮ้ยอย่าไปปะทะ เดี๋ยวกลับบ้านไปไม่ครบ
โอ้โห เอาละครับจะได้เตะฟรีคิกครับเทพมงคลรังสี ชุดสีเขียวครับบุกจากขวาไปซ้าย
ครับผม
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยส่งให้เพื่อนครับ เล่นกันง่ายๆ
ตุ้ยนุ้ยส่งให้ปุ้มปุ้ย
<laughs> พวกกันพวกกัน ลง
เอาแล้วเบอร์เจ็ดของ ท่าม่วงล็อกตุยนุ้ยตุยนุ้ยหลังเกือบหักล็อกปุ้มปุ้ยไปอีกที โอ้โห
โอ้โหกระชากโอ้ยใจเผาเผา
สุดยอดไปไงไปไปเองเลยไม่ต้องส่งเชื่อพี่ไปเองเชื่อ
เผา ไปแล้วโอ้
นั่นไงบอกแล้วอย่าส่ง
ไปครับ เหลือจะเชื่อ
เออ บอกแล้วอย่าส่ง
โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับคู่นี้ครับไปแล้วครับเบอร์สามเบอร์สามกระชากไปแล้วครับทางบวกเอาหลุดเข้าไปแล้วเบอร์ห้าเบอร์ห้าลูกเบอร์ทำไง
อ่าไงไงไงยังไงยังไง บอกยังไอ้ได้อยู่ไหม
ไปแล้ว ยังอยู่ที่เบอร์เก้าครับ
อ่าลูกนี้เปิดมาสวย เทพมงคล เทพมงคลกูยังไง ท่าม่วงก็งงเทพมงคลก็
มาแล้วยังรวมบอลกันอยู่ครับวันนี้ไปแล้วครับโอ้โหท่าม่วงเดินไปโดยเบอร์หกครับ
งง ต่างคนต่างงงยืนอึ้งกันอยู่กรอบเขตโทษของเทพมงคล
เข้ามาด้านในได้หรือไม่ครับบริษาแม่ โดนสกัดไปให้ตุ้ยนุ้ยให้ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยรออยู่ส่งตุ้ยนุ้ย โอ้โหล้มกิ้งไปแล้วเหมือนกันกรรมการบอกไม่เป็นไรครับเล่นกันต่อแล้วนักกระชากลูกนี้ครับ
ล้มมันสี่ห้าคนถึงก็เป็นลมชัก
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ฝั่งนู้นเขาเป็นอะไรกันวะ
เออมาดามอ้อมครับดูฝั่งนู้นมีงูเห่าอยู่ไหมฮะ
เออ
เออ
โอ้โหมาเลยมาเลย
เอาไงฮะ
ฝั่งนู้นอะไรกันด้วย
ดึงเสื้อกันแล้วเอ้ย <laughs> โอ้
โอ้นี่ขนาดมาครึ่งโรงเรียนนะเนี่ย เจีย ทีมนี้เขา เขาไปชายแดน
ทีมธนิกนะครับพี่ธนิกพี่ธนิกธนิกออสตานะครับ
มากันเยอะจัง อ๋อกระดิบตาครับถ่ายรูปฮะถ่ายรูป
เอาแล้วครับเอาท่าม่วงไปเว้ยท่าม่วงยังไง
มองกล้อง
ยิงไหมโอ้ไม่ยิง ท่าม่วงก็ได้อยู่ท่าม่วงเปิดเข้าไป เอาท่าม่วงตัดได้อีกแล้วท่าม่วงยิงลูกนี้
ผ่านแล้วครับ ออกไปครับ โรงเรียน เทพ มงคลรังสีครับ ไล่เตะออกมาจากปากประตูครับ ล็อกออกมาดึงตรงนี้ดึง นะฮะโอ้ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ เอาละครับคนเต็มสนามเลยครับสนามสุขพัฒนาใส่ตอนนี้ฮะ
คนดูอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบห้า คนเศษ
โอ้โหรู้ได้ไง โอ้โห ออนไลน์ออนไลน์ มันลงออนไลน์อยู่ตอนนี้ เอาแล้วครับมาแล้วครับยังล็อกยังวนได้ครับท่าม่วง ได้บอลแล้วครับโยกซ้ายโยกขวาครับส่งมาให้เพื่อนเบอร์สิบสาม
ท่าม่วงนี่มีโอกาสทำบริการเข้าทำบ่อยนะครับแต่ว่า ยังสับสนกับตัวเองอยู่ว่าเอ้ยจะส่งหรือจะยิงดีวะ
ตุยนุ้ยครับมาแล้วครับโลกเข้ามาแล้วครับโอ้โห เทพมงคลรังสีครับ
ครับผม
แล้วก็
เอาแล้วเอาแล้วเทพมงคลส่งไปก็ล้ำหน้าถึงโลก
พี่ต่อเราอะไร แล้วก็รับนะโอ้โห สุดยอดแล้วทีมนี้ กินนิ่มเลย เอาเอามาหลอกแดกเขา ตัวมาเยอะแยะ ทีมนี้เก่ง ทีมนี้ไม่ธรรมดานะ อยู่สิสปอนเซอร์ไม่อยู่ได้ไง ได้เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปล่องแพ <laughs> วันนี้เดี๋ยวมาดามอ้อมจะพาไปล่องแพนะครับ เมื่อคืนพาผมไปล่องมาแล้ว โน่นโน่นต้องที่มาดามอ้อมนะครับ
เอ่อ ใครใครมีใบรายชื่อให้ทีมธนิกเขียนบ้างครับ
มาดามอ้อมเลยครับที่มาดามอ้อมเลย
นะครับ ที่มาดามนะฮะ
ทุกทีมครับที่จะเตะนะครับประชาพันธ์ทุกทีมนะครับไปรับใบส่งตัวที่มาดามอ้อมได้เลยนะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ทานอะไรนะครับก็ไปมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆครับเหนียวนุ่มไม่อืดนะครับ
เขียน ครับ ใช่ แล้วลูกนี้ครับดึงเข้าไปแล้วโอ้โหลองลมสองลมสามแล้วยังไม่ได้ครับ เอาละครับเทพมงคลรังสี เทพมงคล ยังไงครับเทพมงคลครับอัดตูมเดียวออกมาเลย ยังติดท่าม่วง เบอร์สิบท่าม่วงกระชากลากเลยเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วแล้วก็ แล้วก็กระชากเข้าไปแล้วได้ยังไงต่อครับเบอร์ห้าโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ตอนนี้ท่าม่วง ยังขึงบุกอยู่ครับตอนนี้
ขึงบุกอยู่ครับแต่ว่ายังงงว่าจะเข้าทำยังไงเอาได้ไหม กรรมการไม่ให้ฟาวครับบอกไม่ฟาวล้มเอง
เสื้อเหลืองออกมาเถอะ
อ่า
ไปยืนทำไมอ่ะ
เขาได้บอลบ้างยัง เขาได้บอลบ้างยัง
ไม่เตะบอลสักทียัง โดนเหรอโอเค
เขาบอกบอล
เอาแล้วด้วยครับโอ้โห
เขาบอกบอลไม่เตะแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวเตะปากพวกมึง
โอ้โห ตบมือด้วยชอบใจด้วย ไปแล้วตรงนี้กรรมการไม่เป่าเล่นต่อไปลูกไหลไปแล้วครับกระชากไปแล้วครับเทพมงคลเทพมงคลกระชากหลุดเข้าไปก็ล้ำหน้าสิลูกเอ้ย ล้ำหน้าลูก
ล้ำหน้าล้ำหน้าบอลมีล้ำหน้าเนี่ยลูกไม่ใช่วอลเล่นะลูกนะ
อาจารย์ อาจารย์เอ่อคู่นี้ไม่ต้องใช้ไลน์แมนหรอก
อาจารย์ไลแมน
ไลน์แมนไม่ต้องเลยไลน์แมนมานั่งกินมาม่าเลยไวๆเลย
ไลแมนไม่ต้องยกอะครับ
มานั่งกินไวๆเลย โอ้โห
ไม่มีออฟไซด์นะครับคู่นี้อ้าวอนุโลมให้
เอ่อหลังจากนี้ครับจะมีพิธีเปิดนะครับ แล้วก็ พูดต่อไปครับอบจนะครับจะพบกับลิเวอร์พูลอยุธยาฮะเตรียมตัวได้เลยนะครับผมนะครับอบจ Kantchanaburi นะครับจะพบกับลิเวอร์พูลอยุธยานะครับแล้วเตรียมตัวได้เลยนะครับ หลังจากพิธีเปิดแล้วนะครับจะเตะทันทีนะฮะ โอ้โหโคตรมันเลย อ๋อประชาสัมพันธ์ครับตอนนี้อัสสัมชัญศรีราชาครับนะพลิกขึ้นมานำนะครับเอาหัวหินวิทยาสามประตูต่อสองครับโอ้โห
เป็นไงผมบอกแล้วอัสสัมชัญมันก็คืออับสัน
เออยังยังไม่จบอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งดิยังไม่จบเลย แหมเชียวหน้าออกตาซะได้ เอาละครับ เทพมงคลโอ้โหตรงนี้ตัดกลับมานี่ครับโอ้โหมาแล้วครับ ท่าม่วงครับสามต่อสี่โอ้โหยังไหวครับ ท่าม่วงได้บอลไปเข้าไปสวยงามครับแม่โดนตัดไว้ได้ครับ เทพมงคลลังสี นั่นบอกฟาวเฮ้ยอีหอยใครพูดวะ
สัง สังสัง สั่งภาคมาเลยโหสู้เสียงกองเชียร์ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยใครบอกอีอีหอยเมื่อกี้ โอ้โหนะฮะ
เขาบอกว่าทำไมทำอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวก็หิวหรอก
อ๋อหิว
หูคุณไม่ดี
ผมได้ยินแว่วๆ เอาละครับเทพมงคลลังสีครับได้เตะขึ้นมา
ตอนนี้โค้ชของเทพมงคลนะครับผม เป็นเป็นโค้ชฟุตบอลเหรอ เหมือนเหมือนสอนศิลปะ
ทำไมอ่ะ
ทรงผมเหมือนอาจารย์ไม้ล่ม
โอ้โหนะฮะ
เอาเอา
เอาแล้วหลุดเข้ามาได้ตรงนี้แล้วยิงไม่ยิง
ท่าม่วงเอา ท่าม่วงเอา
โอ้โหไม่ยิงใครเองครับแม่ใจกว้างมากครับส่งให้เพื่อน เบิร์ดสี่ครึ่งไว้
เอ้ยท่าม่วงแล้วยิงไม่ได้นี่ไม่ต้องกลับท่าม่วงเฮ้ย
เออกลับกลับไปนู่นเลยธรรมกาด้วย ไปแล้วครับตุ้ยหนุ่ย โอ้โหตุ้ยหนุ่ยไม่ลงครับโดนชนไม่ล้มด้วย แล้วไปแล้วครับ
อ่า
แล้วอยู่ไม่อยู่เอ่ยยังอยู่ครับเทพมงคลลังสีแล้วก็ไม่ออกด้วยครับตุ้ยหนุ่ยของเราแม่ กระชากลากเลยเข้ามาแล้วครับ ท่าม่วง สกัดเอาไว้ได้ครับ ไปกันต่อ เรามาอยู่ที่เทพมงคลครับหน้าท่าม่วง
ไปเองเบอร์เจ็ดไปเองไปเองไม่ต้องส่งให้ใครนะไปเองนะ ไปเองเออไปอีก
ไปจริงไหม
ไปเองไปเองไม่ต้องส่งไปเองยิงยิงเอาส่งยิงเออ
โอ้โห
บอกว่าไม่ต้องส่งไม่ต้องส่ง
เออ
ทั้งทีมมึงเล่นเป็นอยู่คนเดียว
รีบส่งทำไม อ่าแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวฮะอาจารย์
เอาได้อยู่ได้อยู่เบอร์สิบเบอร์สิบอ้าวลูกนี้กรรมการไม่ให้ฟาวล์ครับโอ้โห
ให้สิลูกให้ เสมอ
เออแต่เกมดีมากครับดาม่วงดาม่วงเปิดเข้าไปเบอร์เจ็ดได้อีกแล้วเบอร์เจ็ดยังไงดึงสวยไปเบอร์เจ็ดไปอย่าส่งให้ใครอย่าส่งให้ใครไปไปไปอย่าส่งให้ใครดึงไปดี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 ยังไง
โอ้โห ไปอีกแล้วครับ หลุดไปแล้วครับ
เอา
โอ้โหมาทางนี้ไม่
ส่งไม่ส่งมีค่าเท่ากันเลยวะ
นี่ครับเทพมงคลรังสีไม่ยอม เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเทพมงคลรังสีไม่ยอมครับไปครับ
เทพมงคลเทพมงคลไปไม่ต้องส่งให้ใครไปเองไม่ต้องส่งให้ใครไปไปอีกไปอีกไปเออไป
ไปครับไปครับ โอ้ยนี่ก็ นี่ก็ขยันยุเนาะ น้องอย่าไปเชื่อมัน น้องส่งให้เพื่อนจะได้ไม่เหนื่อยลูก <laughs> ขยันเชียร์ด้วย
อัสสัมชัญชนะสามประตูต่อสองโอ้โห
โอ้ ย เอาละครับอย่างน้อยก็ได้ที่สาม
สี่แล้วใช่ไหมสี่สองเลย
อย่างน้อยก็ได้ที่สามเลยนะ เอาละครับ อัสสัมชัญศรีราชาครับขึ้นนำสี่ประตูต่อสองครับกับหัวหินวิทยา
จบแล้วไหมฮะ จบแล้ว
แล้วก็คู่ต่อไปครับเตรียมตัวครับบอลทองวิทยาครับ ตอนนี้คนเต็มอัศจรรย์ของสนามสุขพัฒนาใสเลยครับ เยอะกว่าทีมชาติเตะอีก <laughs> เอาเสื้อเหลืองได้บอลแล้วครับวันนี้ครับเสื้อเหลืองทำยังไง เอาแล้วครับลากเลยไปรับท่าม่วง โดนสกัดไว้ครับแต่ยังไม่อยู่ครับเอาอยู่ ท่าม่วง ตอนนี้ท่าม่วงครับพับสนามบุกแล้วตอนนี้
เป็นยังไงครับท่าม่วงเปิดเข้ามาลูกนี้สวยงามหลุดแล้วนะครับสี่ตัวเอายิงลูกนี้ไอ
เอาแล้วแล้วทะลุมาแล้วแล้วก็แล้วก็โอ้โหถูกปฏิเสธได้ผู้สาประตู สอนมากับมือครับ
โอ้ยเขาใช้มือเก่งเลยนะเพราะเขาเป็นนักวอลเลย์นะเทพมงคลเนี่ย
ครับผมใช้มือเก่ง นี่ใช้มือเก่ง
ไม่เสื้อเหลืองเขาอยู่ทีมไหนฝั่งไหนอะ
สัก ไม่รู้เขาเป็นกรรมการมั้ง
อ๋ออยู่ท่าม่วงนะอยู่ท่าม่วง
ไม่รู้ฝั่งไหนไม่รู้
อ้าวหลอก
เอ้า
หลอกหลอก เทพมงคลหลอก
ลูกนี้เตะผิดครับแล้วไปแล้วหลุดแล้วกระชากโอ้โหรถถังครับปั๊มบอลกันนะครับไม่เป็นไรอาจารย์บอกเล่นต่อไป แล้วโอ้โหแล้วเป็นนี้ตอนนี้แล้วถึงแล้วตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ตุ้ยตุ้ยนุ้ย
ไม่มี ไม่มีใครกล้าบอลไว้
ไม่มี แข็งปักเลย ตุ้ยนุ้ยแข็งมากครับ โอ้โหลูกนี้ยังสูสีคู่ขี้กันครับแม่ ออกมาเสมอหรือไม่ครับมาดูครับเบอร์เจ็ดครับเล่นฟุตบอลโอ้โห นี่ฮะนี่ครับ
นี่น้องน้องเบอร์เจ็ดนี่มีสเต็ปข้อเท้าที่ดี
โอ้ไม่รอดครับแม่ปั๊มบอลกัน
เอากรรมการบอกว่าไม่เป็นไรฮะ
อีโหนเขาให้เอาเอาเท้าเตะลูก
ไปแล้วไปแล้ว เบอร์สิบเบอร์สิบกระชากสวยงามเบอร์สิบมองเพื่อนเป็นไงเห็นไหมไม่โหไม่เห็นแต่ไม่มีแรงเปิด
บอดบอดบอดพอดี
ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับก็ออกมาวอร์มแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็
วอร์มแล้ว
ครับผม
สีม่วงครับอบจ กาญจนบุรีครับ
ใช่ครับม่วงเหลือง
นะครับเราจะพบกับทีมลิเวอร์พูล นะฮะอยุธยาไทยแลนด์นะครับ ครับตอนนี้ยังคู่ขี้สูสีอยู่ครับยังไม่มีใครทำอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ลูกนี้โอ้โหลูกประตูแม่ผู้รักษาประตูดีมากเลยครับ บนหน้าเสือ <laughs> ใช่ไหมเออทำไมมันแน่นจัง ทีมละสิบสามใช่ไหม
เออทำไมมันแน่นๆวะ
อันนี้มันลักบี้หรือเปล่า พลิกเลยลูกพลิกเลยลูกพลิกเลย สวยงามครับตรงนี้ ได้บอลแล้วครับ โอ้โหเคลียร์ออกมาเลยตูมเดียวเลยเอาแล้วจะได้สวนกลับครับ ได้สวนกลับหรือไม่ครับ อีหนูดูลายด้วยลูกเขามีล้ำหน้านะลูกนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มีป่ะ
กรรมการบอกกูไม่ยกแล้วกูรำคาญ
อาจารย์เอาธงใส่กระเป๋าไปเลย
เออ
ไม่ต้องยกแล้ว เออปล่อยเลยอาจารย์ปล่อยเลย
เอาไปไปลูกนี้เอายังไง
ไปแล้วหลุดแล้วแล้วเลยแล้วแล้วแล้วยิงด้วยแล้วลงลงประตูแล้วก็แล้วก็แล้วก็
ยังไง เข้าไหม
ก็โอ้
<laughs>
โอ้โห
ไอ้ ไอ้เต็งหนึ่งดูได้หัวเข่าน้องมันลอยไปนู่น
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ตุ้ยน้อยยิง
โอ้ยยังอยู่ ยังอยู่ เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
กูว่าเดี๋ยวมีตบกันเองอะเมื่อกี้
หมดเวลาครับโอ้สนุกสนานกันเลยทีเดียวครับโอ้โห เสมอกันไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
เออกรรมการบอก
และโรงเรียนเทพมงคลรังสีครับกับท่าม่วง
ลูกโทษเหรอครับ ลูกโทษใช่ไหมครับกรรมการ
ยิงยิงโทษไหม
อ่ายิงลูกโทษด้วยเหรอครับ หรือไม่ยิง เสมอโอ้โห
ครับ ยิงลูกโทษไหม ยิงลูกโทษเหรออาจารย์ลูกโทษเปล่า ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
ไม่มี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 
ไม่ยิงครับเวลาไม่พอ
อ่าไม่มีมี
เวลาไม่พอครับไม่ยิงครับเดี๋ยวจะมีการพิธีเปิดครับเอาพี่เอเชิญครับพี่
ต่อไปเป็นพิธีเปิดนะครับผม
พี่สอนพี่สอนนะพี่สอนอยู่ไหน พี่สอน ไม่ใช่คนละคลิป พี่สอนอยู่ไหนพี่สอนพี่สอนพี่สอนเรียนเชิญเรียนเชิญ
อยู่ดีๆก็เจอ
พิธีการในเดี๋ยวขออนุญาตครับพี่สอนนะครับมา พี่เอครับพิธีการครับ ยินดีต้อนรับครับพี่ปราบประดลครับ